เสียบตาโอ้ พ่อป่ะ
พอพอไป
ยี่ตังแน่
เฮ้ยเฮ้ยต้องสั่งท่านเว้ยกูแต่มกินเหล้าบนเนี่ย โอ้ไปแหละ กูไก่อยู่สั้น เฮ้ยกินตัวก็ไหวป่ะ นี่อันนี้ฤดูท่องเที่ยวเหรอ
สวัสดี วันนี้เออมาโต้มาโต้วันนี้วันนี้ไอ้ก๊อฟขี่มานี่ เฮ้ย
ไอ้อย่างวะ
สวัสดีครับ วันนี้เรา มาในทริปของน้ำทั่วไทยครับ มาเที่ยวดอยอ่างขาง ตอนนี้เราเพิ่งแวะ สองจุด
เออ
จุดแรกภูมิเสียแชมป์ไปแล้วครับ กระจกแตกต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 กแตก อันนี้กูรู้สึกว่ามันกระจกแตก
อ่ะล้ำเหลืออย่างเงี้ยน้ำลายย้อยหมดอ่ะ
อะไรอะไร
นี่
เธอฮึ
เอาแหวนแล้ว
ตัด เหี้ยกว่าตีนะ
เต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์
เออเต้นเหี้ยยัง เออ อ่าตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวจุดแรกครับชื่อจุดชมวิวม่อนสนครับผมใครสนใจมาดูได้ครับ น้ำบอกว่าวิวสวยมาถึงนี่ไม่เห็นสักอย่างครับดู ผมบอกได้เลยว่าหาถึงว่าเลีย
อืม
โอ้มึงก็อู้แล
อย่าโดนปืนด้วย
เออเออถามแต่คืนคืนคืนพี่ไหน
ไหม
ที่ไปฝั่งคาเฟ่คืนพี่ไหนอ่ะ
มาพูดเลย
เออนั่นมาละ
เออว่าเอาเอาเอาลองเต้นโชว์แท่คืนของแฮ
เออเออ
แฮจำไม่ได้อะ
เออเออคิงคิงต้องโชว์แท้คิงก่อนแบบ
เออ
จะลองลองลองเลย
เออเออเออได้เต้น
อะไร โอ้ยงี้แหละ
มันต้องได้ feel ของแก เอาว่ะเหรอ โอเคโอเค
ดูครับวิวรอบๆครับ โอ้เชี่ยแม่งเมฆ เมฆ
เมฆเริ่มมาแล้ว เมฆข้างล่างไหม
มันต้องเสียงดังอ่ะเนี่ย
เม่งได้ไอ้สัส
อ่าตอนนี้ฝนตกแล้ว อยู่ห้องเราอะ